ดีค่ะ มาพบกับทางช่อง DD SKY WORLD กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะกลับเชียงใหม่กัน ตอนนี้เดี๋ยวแบมขอชาร์จแบตก่อนนะคะ ตอนนี้ได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว เราจะเดินทางจากอยุธยานะคะ ไปเชียงใหม่เหมือนเดิม แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเอารถอีกคันนะคะ ซึ่งเป็น Camry Hybrid ปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดห้า เดินทางกลับไปพร้อมกันด้วย เรามาดูว่าอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ของ Camry Hybrid กับรถ อี วี อย่างนี้นะคะ ว่าค่าใช้จ่ายการเดินทางจะอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวตามกันมาดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือ Camry นะคะ Hybrid สองจุดห้า ปี สองพันสิบหก นะคะ ก็เป็น Hybrid นะคะ คันที่สองต่อจากไอ้ Toyota Prius นะคะที่ซื้อมา
อ่ะก็เดี๋ยวก่อนเดินทางเราก็มาดูว่า Camry ตัวนี้นะคะ เขาตกแต่งภายในเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบยังมีลายไม้นะคะ แล้วก็ข้างในก็สวยงาม ตอนนั้นที่ตัดสินใจซื้อ Camry นะคะ Hybrid ตัว สองจุดห้า คือเรานะคะอยากได้ความประหยัด รุ่นนี้จะเป็นรุ่นปี สองพันสิบหก นะคะ ที่แบมตัดสินใจซื้อมานะคะ เครื่อง สองจุดห้า เพราะว่าเราใช้กับเชียงใหม่นะคะ ขึ้นดอยไปเที่ยวเยอะ แต่ว่าคันนี้ก็คือแบบประทับใจมาก คือน้องเขาติดหนึบนะคะ เกาะทุกถนนหนทางมากๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นเป็นตัวแรกที่ทำให้เราตัดสินใจนะคะ ในการซื้อรถไฟฟ้า พอรถไฟฟ้าเข้ามาปุ๊บก็แฟนนะคะ ก็ได้ศึกษานะคะว่า เออ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยไหม เพราะว่าเราก็ใช้นะคะตัว Camry Hybrid ตัวนี้อยู่ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าตั้งแต่รับน้องวันแรกนะคะ เราเติมน้ำมันจากกรุงเทพขับไปเชียงใหม่ เก้าร้อย บาท เหลือใช้ที่เชียงใหม่อีกสองวัน นั่นคือประหยัดมากตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะ น้ำมันอยู่ลิตรละเท่าไหร่ อ่า เพื่อนๆ นี่นะคะ แบตตัวนี้นะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติ ตอนนี้ก็คือมาให้กับทางคุณปู่ดูแลนะคะ ที่อยุธยา แล้วก็ทีนี้ อ่า มีปัญหาอยู่อย่างเดียวคือแบตลูกเล็กที่เพิ่งเปลี่ยนไป ราคาแบตลูกเล็กนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท อันนี้คือเปลี่ยนที่ศูนย์เลยนะคะ ก็ของพี่โตนะคะ โหมดเขาก็จะมีอยู่หลายอย่างให้เราได้เล่นนะคะ ก็คือกันอ่าตัวนี้นะคะ เวลาฝนตกเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเตือนค่ะ เป็นกระจกด้านข้างนะคะ ที่แบบเวลารถมาใกล้นะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนเรา แล้วก็มีหลายอย่างนี่มี Memory Seat นะคะ ก็คือจำที่นั่ง อ่ะ ปรับได้นะคะ ตัวนี้ อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นระดับของแฟน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระดับของแบมที่แบมขับอยู่นะคะ อ่ะ คุณปู่ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ อ่ะ ด้านในนะคะ Camry เขาจะเน้นลายไม้นะคะ สวยงาม
เดี๋ยวเราอัดต่อนะคะ อ่า ให้แฟนถอยหลังเข้าบ้านก่อน อันนี้คือเสียงสังเคราะห์นะคะของ BYD Atto ทรี นะคะ แล้วเราก็จะมาดูในห้องเครื่องนะคะของ Hybrid นะคะ ตัวนี้ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็เหมือนเหมือนของ อี วี เลยก็คือจะมีสายสีส้ม ก็คือแบมจะไม่แตะนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีไฟฟ้าแรงสูงภายในห้ามถอดขั้วสายไฟเด็ดขาดนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกับของเรา อี วี นั่นเอง แล้วก็ก็จะเหมือนรถยนต์นะคะ ทั่วไปเลย ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฮบริดนะคะ Synergy Drive ก็มีประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขับตามกันไปนะคะ ตอนนี้เราก็ชาร์จตรง พี เอ นะคะ ปั๊มบางจากคลองขลุงเหมือนเดิม แล้วก็ของเรานะคะ คัน Camry Hybrid อ่า เติมเต็มถังนะคะ มาที่ เก้าร้อยแปดสิบ แต่ว่ารถจะมีอยู่ครึ่งถังอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ลงไปแค่ขีดเดียวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แบมขอเปลี่ยนคันขับนะคะ แบมก็มาขัดคัน อ่า Camry Hybrid คันนี้นะคะ แล้วก็สลับกับแฟนเนาะ ให้แฟนไปขับ อี วี ต่อนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เราเติมมาเต็มถังนะคะ ก็ถ้าเต็มถังจะคิดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ เพราะว่าเรามีอยู่ครึ่งถังแล้วเติมไปเมื่อกี้อีก เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ลงไปนะคะ ก็ประมาณนี้ยังไม่ถึงครึ่งถังเลย ตอนนี้เราอยู่ที่บางจากคลองขลุงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยค่ะ ก็นะคะ ประหยัดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรเลย ถือว่าประหยัดมากนะคะ ขับมาที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็มาค่ำจนได้นะคะ ที่ลำปาง พี ที นะคะ อิเล็กซ่าลำปาง เดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึง แล้วก็นี่นะคะ เราก็จอดข้างๆกันเลย
อ่า ก็นี่เราก็ถึงบ้านกันเรียบร้อยนะคะ ก็เอาน้อง BYD ชาร์จแบต อ่า ส่วน Camry นะคะ เดี๋ยวแบมจะมาเล่าให้ฟังว่าอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้ Camry Hybrid นะคะ เติมมาเต็มถัง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทประมาณนี้ อ่าใช้ไปตอนนี้เหลืออยู่ประมาณน้ำมันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ตีไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ส่วน อ่า BYD เดี๋ยวเราค่อยมาคิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่าวันนี้เติมไปเท่าไหร่แต่หลักร้อยอะค่ะ
อ่าก็สรุปได้ตามนี้นะคะที่ขากลับจากอยุธยานะคะ จะหมดค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทชาร์จครั้งเดียวถึงเลยค่ะส่วนน้อง BYD นั้นชาร์จอยู่ประมาณ สี่ ครั้งใช้ค่าใช้จ่ายไป หกร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ ส่วนท่านไหนชอบไฟฟ้าก็จัดอ่า อี วี ได้เลย ส่วนท่านไหนยังลังเลก็ไฮบริดได้อยู่นะคะ ถือว่าประหยัดอยู่ค่ะ คลิปครั้งหน้าเรามาดูภายในรถ Camry กันดีกว่าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ